สวัสดีสมาชิกนะครับ มีรถใช้งานมาฝากหนึ่งคันนะครับ กว้างขวางแน่นอนนะครับสำหรับรุ่นนี้ใครถูกใจสนใจนะครับกับ HONDA ACCORD นะครับท้าย สอง ก้อน ปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับ เครื่อง สองจุดสอง ออโต้นะครับ รถคันนี้อยู่ปทุมธานีนะครับคลอง หก ครับ นำมาฝากนะครับ ใครสนใจไปเช็คไปชมดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพด้วยตัวเองนะครับสำหรับผมขออนุญาตชี้เป้านะครับ เจอสวยมาฝากนะครับ ราคา สี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ คันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ รถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอนนะครับ ใครที่สนใจถูกใจนะครับ เน้นโทรเจรจา เน้นสอบถามนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ เบื้องต้นผมเช็คคนขายมาแล้วครับ มีตัวตนจริง ขายจริง มีประวัติการขายนะครับ ใครที่สนใจถูกใจนะครับ ไปชมเช็คดูรถทดลองขับตรวจสอบเอกสารด้วยตัวเองนะครับ เน้นให้โทรเจรจาก่อนนะครับ ก็จะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ผมขออนุญาตชี้เป้านะครับ สี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับ เจอรถสวยสภาพดี จึงนำมาฝากเผื่อจะมีคนถูกใจและกำลังหารถราคาหลักหมื่น สภาพสวยๆเอาไปใช้งานกันนะครับ ที่เหลือนะครับเป็นหน้าที่สมาชิกนะครับ ข้อมูลอยู่ตรง คลิปแล้วครับ แค่ท่านคลิกที่ชื่อคลิปก็จะมีรายละเอียดนะครับ สนใจจริงเน้นโทรไปตรวจสอบสภาพทดลองขับ แล้วก็ประเมินดูว่ามีอะไรที่ต้องเก็บทำหรือเปล่าครับ เขาขายตามสภาพนะครับ แต่ที่เช็ค